สวัสดีครับ พบกับ Duck DIY ทำไม่ได้มันเป็ด Do everything we can สำหรับวันนี้ก็จะมาแกะกล่องดูมีดใบตายจากจีนหนึ่งเล่มนะผม สำหรับมีดใบตายเล่มนี้ก็ไม่มียี่ห้อนะผม ก็มาพร้อมกับซองหนังนะผม ไม่แน่ใจว่าเป็นหนังแท้หรือหนังเทียมนะผม ก็มีที่ร้อยเข็มขัดอยู่ด้านข้างเนี่ยผม ซองเองก็ดูหนาอยู่นะผม ดูแข็งแรงดีอยู่ครับผม เป็นซองสีน้ำตาลนะผม ก็ เสียบมีดเข้าไป จนเกือบมิดด้ามนะผม <coughs> เพื่อไม่ให้มันหลุดนะผม ก็ดู แน่นหนาดีอยู่นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในใบมีดกันนะผม ตัวมีดเองนะผมก็ เป็นทรง drop point นะผม การเจียก็จะเป็นแบบ hollow grind แบบ ไม่สูงเท่าไหร่นะผม แล้วก็ตัวด้ามก็จะเป็นไม้นะผม ไม่แน่ใจว่าเป็นไม้ชนิดไหนนะผม ก็เป็นมีด full tang นะผม สันท้ายก็จะมีเหล็ก ด้ามโผล่มาอยู่นะผม ก็ประกับไม้นี่ก็ยึดด้วย ทอกนะผมสองตัว ข้ามมาฝั่งนี้ก็ เหมือนกันนะผม เรียบๆไม่มีตัวหนังสือใดๆบนมีดนะครับผม ไม่มีรูร้อยเชือกด้วย ที่ด้านด้านท้าย ตรงสันมีจิ้มปิ้งอยู่หน่อยหนึ่งตรงนี้ครับผม ส่วนการจับก็ ถนัดอยู่นะครับผม อาจจะสั้นไปนิดนึงด้าม ถ้าใครมือใหญ่ก็อาจจะ อาจจะดูคับไปหน่อย แต่ว่า สำหรับผมเองก็พอได้อยู่ครับผม ส่วนชนิดเหล็กที่ทำใบมีดเขาก็ไม่ได้ระบุไว้นะผมว่าเป็นเหล็กชนิดไหนนะผม ใบมีดก็ เอ่อเป็น satin finish แต่ว่าค่อนข้างจะเงาอยู่นิดหน่อยนะผม โอเค ไปวัดขนาดกันครับผม ความยาวรวมก็ เก้า นิ้วนะผม หรือประมาณ ยี่สิบสาม เซนได้นะผม ความยาวใบมีดอยู่ที่ สี่ นิ้วนิดหน่อยนะผม สี่ นิ้วเซนหนึ่งส่วนสี่นิ้วนะผม หรือประมาณเกือบเกือบสิบเอ็ด เซนติเมตรนะผม ตัวด้ามนะผมก็ สิบสอง เซนแต่จะเฉพาะ ตรงด้ามไม้นี้ก็อยู่ประมาณ สิบเอ็ด เซนนะผม สันหนาก็ น่าจะอยู่ประมาณสัก น่าจะ สามจุดห้า มิลผมว่าหรือไม่ก็สี่มิลลิเมตรนะผม ประมาณสามมิลกว่าครับผมไม่ถึงสี่มิลนะผม ความกว้างของใบมีดก็อยู่ประมาณ สามเซนครึ่งนะผม เดี๋ยวลองมาทดสอบความคมดูนะผม ความคมก็ ก็คมอยู่นะผม ก็คม เกือบคมเฉียบนะผมหรือว่าคมอยู่นะผมคมใช้ได้เลยทีเดียว ก็คม อยู่ครับผม มองดูผิวเผินก็จะคล้ายๆกับยี่ห้อ เฮนเล่เหมือนกันนะผมแต่ว่าเฮนเล่นะเขาจะเป็น Scandi Grind นะผม ส่วนตัวนี้จะเป็น hollow grind นะผม ด้ามไม้เหมือนกันนะผม แต่อันนี้ไม่ใช่นะผมเป็นมีดจากจีนนะผม สรุปนะผมสำหรับมีดใบตายเล่มนี้นะผม ผมซื้อมาก็เพราะว่าเห็นใน รีวิวนะผม ได้ห้าดาวนะผมรีวิวดีนะผม แต่ พอมาดูจริงๆก็ถือว่าเป็นมีด ก็ธรรมดาธรรมดานะผมก็ไม่ได้พิเศษอะไรนะผม แต่ราคาที่ได้มาก็ก็ก็ถือว่าไม่แพงนะผมก็สามร้อย เอ่อต้นๆนะผม ส่วนเหล็กนี้ก็คาดว่าน่าจะเป็น ห้า ซี อาร์ นะผมเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ระบุมานะผม ก็ ก็เป็นมีด แคมป์นะผมก็เหมาะกับการ พกไปตั้งแคมป์ตั้งค่ายเดินป่านะผม เหมาะกับการเตรียมอาหารนะผม ก่อฟืนก่อไฟอย่างว่านะผมแต่ว่าถ้าเผื่อจะฝ่าฟืน ผ่าฟืนก็ต้อง ระวังหน่อยนะผมเพราะว่ามันจะเป็น hollow grind นะผมหลังใบมันจะบาง อาจจะแตกจะหักได้นะผม คมมีดนะผมบิ่นได้ แต่ถ้าเป็นมีดไอเป็นไม้ขนาดที่ไม่ใหญ่ก็น่าจะพอผ่าได้นะผม ผมว่า โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามในช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับขอบคุณครับ